เพราะฉะนั้น จดทันไหมคะ เพราะฉะนั้นได้ 9 ลอน 2กำลัง2คูณ2กำลัง 3x ลบ2ลอน 5 5x กำลัง2เป็นตัวประกอบร่วม ดึงออกมา พจน์แรกก็จะเหลือ 2x กำลัง2ลอน 5 พจน์หลังก็เหลือ 1นะคะอันนี้ก็คืออนุพันธ์อันดับ2ของ y เท่ากับ2กำลัง 3x ลบ5คูณ x กำลัง2ต่อไป ก็เป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่ง นะคะ ตัวอย่างที่2ให้ e ให้ y คือ e กำลัง2ลบ x กำลัง2จงหา d กำลัง2 y by dx กำลัง2ก็หาอนุพันธ์อันดับ2เหมือนกัน ก็คือเราจะฝึกหาอนุพันธ์ของ e กำลัง x ไปเรื่อยๆนะคะ ขั้นแรกส่วนใหญ่เราก็จะเริ่มจาก ฟังก์ชันที่กำหนด ให้ y คือ e กำลัง2ลบ x กำลัง2เสร็จแล้วเราก็ใส่ d by dx ทั้งสองข้าง ครูจะเน้นที่ d by dx เป็นตัวโอเปอเรเตอร์นะคะ เพื่อที่จะได้ไปใช้ในอนุพันธ์ของฟังก์ชันโดยปริยาย เราใส่ d by dx ก็จะได้ dy by dx เป็น d e กำลัง2ลบ x กำลัง2 diff e กำลัง u ได้ e กำลัง u คูณกับ du คือ2ลบ x กำลัง2เทียบ x diff e กำลัง u ได้ e กำลัง u du diff 2ลบ x กำลัง2ได้ลบ 2x คูณกับ e กำลัง2ลบ x กำลัง2เสร็จแล้วเราก็จะมาหาอนุพันธ์อันดับ2เพราะอนุพันธ์อันดับ2ก็คืออนุพันธ์ของอนุพันธ์อันดับที่1ก็คือ d by dx ของ dy by dx แล้วเราก็จะแทน dy by dx ด้วยอะไร ด้วยลบ 2x คูณ e กำลัง2ลบ x กำลัง2ซึ่งเป็นผลคูณของลบ 2x กับ e กำลัง2ลบ x กำลัง2ก็ใช้อนุพันธ์ของผลคูณได้หน้าคือลบ 2x diff ตัวหลัง diff ตัวหลังก็คือ diff e ยกกำลัง2ลบ x กำลัง2บวกตัวหลังคืออะไร e กำลัง2ลบ x กำลัง2 diff ตัวหน้าก็คือ diff ลบ 2x เทียบ x diff e กำลัง2ลบ x กำลัง2 diff e กำลัง2ลบ x กำลัง2ได้ลบ 2x e 2ลบ x กำลัง2ลบ 2x e ยกกำลัง2ลบ x กำลัง2 diff ลบ 2x ได้ลบ2เขียนทันยังคะได้ลบ2คูณ e กำลัง2ลบ x กำลัง2เพราะฉะนั้นก็จะมีตัวประกอบร่วมคือ e 2ลบ x กำลัง2เป็นตัวประกอบร่วมพจน์แรกก็จะเหลือลบ 2x คูณกับลบ 2x ก็เป็น 4x กำลังสองพจน์หลังก็จะเหลือลบ2อันนี้ก็คือ d กำลังสอง y by dx กำลังสองเมื่อ y คือ e กำลังสองลบ x กำลังสอง คราวนี้เราก็จะมาต่อเรื่อง อนุพันธ์ของฟังก์ชันตรีโกณ อนุพันธ์ของฟังก์ชันตรีโกณ ฟังก์ชันตรีโกณมีฟังก์ชันอะไรบ้าง ฟังก์ชันตรีโกณ มี y เท่ากับ sin x y เท่ากับ cos x y เท่ากับ tan x y เท่ากับ cot x y เท่ากับ sec x y เท่ากับ cosec x ลิมิตของฟังก์ชันตรีโกณมิติ อันที่หนึ่ง เราจะหาลิมิตของไซน์เซตา ส่วนเซตา เมื่อเทตาเข้าใกล้ศูนย์ จากวงกลมหนึ่งหน่วย รัศมี1 ลบ 1 ลบ 1 1 เซตา 0 AB ไซน์เซตา จะเท่ากับ นี่ A นี่ C ไซน์เซตา นี่เป็นมุมฉาก ไซน์เซตาจะเท่ากับ A C ส่วน OA OA มีรัศมี1หน่วย ก็จะได้เท่ากับความยาว AC เซตา จะเป็นความยาวโค้ง AB ส่วนด้วย OA ก็คือความยาวโค้ง AB เพราะฉะนั้น ไซน์เซตาส่วนเซตา ก็คือเส้น AC หารด้วยเส้น AB เมื่อเซตา มีค่าเข้าใกล้ศูนย์ แล้ว จุด C เข้าใกล้จุด B จะทำให้ ขนาดของ AC เข้าใกล้ขนาดของ ความโค้ง AB เมื่อเข้าใกล้กัน จะได้ว่า ลิมิตของ AC ส่วน AB เมื่อเซตาเข้าใกล้ศูนย์ก็จะมีค่าเป็น1เพราะมีค่าเข้าใกล้กัน ดังนั้น ลิมิต ของไซน์เซตาคือ AC ส่วนด้วยความโค้ง AB คือเซตา เซตาเข้าใกล้ศูนย์มีค่าเป็น1นะคะ อันนี้ก็เป็น ลิมิตของฟังก์ชันตรีโกณ ตัวที่1โอเคไหมคะ ลิมิตไซน์เซตาส่วนเซตาเมื่อเซตาเข้าใกล้ศูนย์มีค่าเป็น1 ต่อไปเราจะดูค่าลิมิตอีกบางค่า ที่จะมาใช้ในการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันตรีโกณ อันที่สอง ลิมิตของคอสเซตาลบ1ส่วนเซตา เซตาเข้าใกล้ศูนย์ อ๋อผิดนะคะ เอาใหม่ อันที่สอง ลิมิตของคอสเซตาลบ1ส่วนเซตา เมื่อเซตาเข้าใกล้ศูนย์มีค่าเป็นศูนย์ จริงหรือเปล่า จากลิมิตของคอสเซตาลบ1ส่วนเซตา เซตาเข้าใกล้ศูนย์ เราจะได้ว่ามันจะอยู่ในรูปของ1ลบ1ส่วน0ก็คือ0ส่วน0เพราะฉะนั้นเราก็จะหาตัวมาคูณ ตัวที่จะมาคูณคอสเซตาลบ1ก็คือตัวคอนจูเกตของมัน ยังจำได้นะคะ คอนจูเกตของคอสเซตาลบ1ก็คือคอสเซตาบวก1หารด้วยเซตา มันก็จะได้เป็นคอสกำลังสองลบ1ส่วนเซตาคูณคอสเซตาบวก1เซตาเข้าใกล้ศูนย์ จากไซน์กำลังสอง บวกคอสกำลังสองเท่ากับ1เราก็ได้คอสกำลังสองลบ1คือลบไซน์เซตา กำลังสอง